ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ผมจะตาย
เซนครับ Official
จะมาล่าสัตว์กับลุงแล้วลุงอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลลุงอยู่ไหนเนี่ย
ลุงอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่าลุงหลงป่านะฮะลุงหลงป่าเฮ้
ลุงมันตลกอะไรลุงอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมเสียงเรามันใกล้กันจังวะ
นั่นลุงทำไมเสียงเราใกล้กันจังเลย
แกลองหามาเดี๋ยวไอ้โง่
เฮ้ยลุงทำไมลุงกลายเป็นวัว
ไม่ใช่ลุงอยู่นี่นี่ลุงอยู่นี่นะนี่อะล่าสัตว์ล่าวัวเร็ว
แล้วลุงล่าวัวป่าแล้วลุงเต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่แล้วเต็มเลยล่าเร็ว
ล่าอยู่ลุงวันนี้รู้สึกว่าหมอดูเขาเรียกเราไปดูด้วยนะลุงหมอดูอ่ะจำได้ไหมหมอดูในหมู่บ้านเราอ่ะ
จริงเหรอเรียกเราอีกแล้วเหรอเรียกทุกวันเลยให้ช่วงนี้เฮ้
ได้เร็วฆ่ามาเร็วฆ่าวัว
ฆ่าอยู่นี่แน่
เอาเนื้อไปกลับไปกินที่บ้านกันดีกว่าลุงไป
นั่นดิวันนี้หมอดูมันจะดูอะไรเรานะอาจจะดูดวงหรือดูมือวะตกลง
เขาต้องดูดวงดิ
อ้าวดูดวงก็ทำไมมันดูมือเราวะ
ลุงการดูดวงมันต้องดูที่มือดิลุงไม่รู้จักเหรอเนี่ยฮะลุงเคยดูดวงไหม
ดูดิดูประจำเลยที่สีดวงอ่ะ
คนละดวงลุงนั่นมันอะไรนะโอ้สกปรกสกปรกไปลุงกระโดดข้ามเลย
แล้วก็มีว่าทำไมวะเนี่ย
นั่นดิลุงไปลุงไป ฮะนี่ไงหมอดูลุง
ไหนหมอดูให้จีบจะมาสาวปะเนี่ยโอ้ยสาวด้วยโอ้โหจ้าจีบมันยังเลย
ลุงแก่แล้วเกมตัวหน่อยลุงหมอดูครับสวัสดีครับหมอดู
โอ้สวัสดี
เฮ้ยหมอดูนั่งไม่ได้เหรอครับเนี่ย
นั่นดิ
อืม
นั่งไม่ได้เหรอฮะ
เออ
นอนด้วยแล้วกัน
ยืนดูไม่ได้เหรอ
ได้ก็ได้เอาก็ได้ครับอ่ะยืนก็ได้ครับหมอดูแล้วก็ต่อครับ
งั้นแบมือมา
มือใครอ่ะ
นั่นดิลุงมือใคร
มือคนจะดูนะ
มือฉันแล้วกันอ่ะแปะแปะแปะไว้แปะแปะดูดิเป็นไงบ้างอ่ะเคาะอะไร
เคาะใหญ่เคาะหนักมาก
ใครเคาะอะไรวะ
แบบหนักหนักมากแบบมากมากเลยนะ
ครับครับ
เฮ้ยอะไรหนักล่ะบอกสิเฮ้ย
หมู่บ้านเนี้ยจะโดนทำลาย
ฮะ
เราทำลายเพื่ออะไรวะ
เพราะอะไรครับ
เพราะสึนามิลูกใหญ่จะมาถล่มที่นี่พวกเราจะไปอยู่ใต้ดินกันแล้ว
พวกเราต้องไปอยู่ใต้ดินเหรอครับเนี่ย
ไม่นะสึนามิเหรอไม่ชอบเลยอ่ะมันคืออะไรวะสึนามิเนี่ย
ใช่
มันคือน้ำท่วมขนาดใหญ่ลุง
เนี่ยเอ้ยลุงจะอาบน้ำมาดิดีแล้วนี่
ใช่
ลุงบ้าปะเนี่ยมันใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยลุงสึนามิแบบทำให้เราตายได้เลยนะลุง
อ้าวจริงเหรอนั่นไม่เอาไม่เอาสึนามิเราไม่เอา
ใช่แล้ว
แล้วเรา
ไอ้ลุงนี่มันเวอร์จังเลยนะ
ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมครับคุณหมอดู
ใช่แล้ว
โอเคนะผมขอไปดูก่อนนะครับ
ไปดูกันดีกว่าไปแซมมี่ไป
อันนี้คือเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเราเคยสร้างหลุมหลบภัยไว้ลุงจำได้ไหม
จำได้เดี๋ยวมีคนอยู่ข้างในด้วยเสียงห่อห่อห่อแต่ใครเลยอ่ะเปิดดิ
ไปลุงไปดูกันลุงมาลุงตามมาลุงตามมา
ได้เลย
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีต้องการอะไรเหรอ
ต้องการตั๋วเข้าไปข้างในครับ
อ๋อตั๋วใบหนึ่ง2 โก5 บาทนะ
2 โก 2 โก 5 บาทคืออะไรครับ มัน5 โก
อ่า
2 ตั๋วไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ฉันจำผิดฉันเป็น
อ๋อโอเคครับได้ครับลุงขอตั๋วหน่อยลุง
พนักงานใหม่อะนะ
อ่ะตั๋วไม่มีมีแต่ตังค์เอาไป
น่าขอตังค์ลุงขอซื้อเลยครับโอเคขอบคุณมากครับ
โอ้
ขอบคุณมากครับไอ้แก่
ผม
เงียบๆนะลุงเดี๋ยวโดนด่าแล้วตั๋วต้องจ่ายให้ตรงไหนครับเนี่ย
ให้ผมคนนี้เลยครับ
เอา เดี๋ยวจะเอามาทำไมวะเนี่ยเอา
โอเคเอานี้ไปครับ ลุงเราจ่ายเงินตอนแรกก็จบไปใช่ไหมลุง
ครับ
ใช่แล้วจ่ายเงินจบแล้วเนี่ยแม่งเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยลุง ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยลุง
น่าจะเป็นใต้ดินอะนะมันมีแค่นี้เหรอวะน้อยจังเลย
ลุงมีประตูอีกไหมเหรอเฮ้ยลุงในกล่องนี้มันมีหูลุงอาวุธเต็มเลยลุง
ไหนโอ้โห พัมเพื่อเต็มพัมเพื่อเลยวะ
ไปลุงมาเราไปดูข้างในดีกว่าลุงมา โอ้ลุง
ที่นี่ไม่เห็นรู้เลยวะ
ลุงมันก็แบบอยู่ใต้ดินไงลุงแบบว่าแต่ว่าเขามีทีวีมีโซฟามีนู่นมีนี่ให้นั่งนะลุง
ว่ะมันก็ดีเหมือนกันนะแล้วก็นั่งประตูอะไรวะ
ลุงเปิดดิ ลุงห้องน้ำลุง
โอ้ห้องน้ำโคตรโบราณมีอาบน้ำ
ลุงตรงนี้จะเป็นบ่อขี้ลุงนี่บ่อขี้ลุง
เอาเหรอเอ๊ะน่าขี้เหมือนกันแต่ไม่เอาดีกว่านะช่วงนี้ไม่ค่อยปวดอะ
ไปลุงไป ต่อไปตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอนแน่เลยห้องสุดท้ายลุงมาดูกันโอ้ ห้องอาหารเลยเนี่ยเฮ้ยลุงไม่ใช่ห้องอาหารมันคือห้องนอนด้วยลุงห้องอาหารด้วย
ไอ้มันทำอะไรกันวะ
โอ้ย ที่นี่มันแออัดเว้ยไอ้หวัดดีหวัดดีให้ไอ้พวกหัวโล้น
ลุง เรานอนเตียงไหนดีลุง
เตียงนี้ละกันนะลุงชอบนอนข้างบนอ่ะแกนอนข้างล่างแล้วกันนะเดี๋ยวลุงนอนข้างบน
ได้ลุง
โอ้ยมันนอนยากจะว่าโหเตียงโคตรแคบเลยข้างบนเนี่ย
ลุงมันนอนแบบเป็นแคมป์มาลุงไปลุงไปเราไปเอาอาวุธของเราก่อนไปที่เราต้องใช้ในการใช้ในแบบว่าในการสู้กับอะไรสักอย่างนะลุงนะไปลุงคนละเซตเลยลุง
ลุงเท่ไหม
ลุงโคตรเท่เลยลุง
เฮ้ยเดี๋ยวนะลุงได้เสียงน้ำจากข้างบนไหมเราขึ้นไปดูไหม
ไปลุงไปได้เสียงน้ำเหรอลุงสึนามิมาแล้วป่ะเนี่ยลุง
ไม่รู้เดี๋ยวเปิดแป๊บนึงนะแป๊บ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  เรียบร้อย
ไหนลุงไหนลุง
สึนามิ
ลุงสึนามิมา
เอ้ยลงแล้วลงแล้ว
โอ้เป็นไร
เฮ้ย สึนามิมาสึนามิมาปิดก่อน
เป็นอะไร
เดี๋ยวขออย่าเพิ่งปิดได้ไหมขอดูนิดนึงขอดูนิดนึง หมอดูครับสึนามิมา
มันมา ที่ทำนา
เฮ้ยลงมา
เฮ้ยเป็นนึงลุงใช่ตามที่ทำนายเลยครับโหสึนามิมาเต็มเลยโอ้ยปิดเลยละกัน
โอ้
โอ้ยเปิด
ฉันไปนั่งข้างในก่อนละ
ทำพ่อแกเหรอวะ เฮ้ยดีดีเลยครับลุงจะบอกว่าใช้ชีวิตรอดที่นี่ใช่ไหมลุง
ใช่แล้วนะไปดูกันว่ามีอะไรกินไหมหิว
ลุงยังหิวอีกแล้วเนี่ยมันเราจะตายกันหมดแล้วลุง
เราไม่ตายเราอยู่ข้างล่างเราไม่ตายไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวลุงลองขึ้นไปเปิดไปหนึ่งนะ
ลุงลองเปิดดิลุง
ไหนว่ามีอะไรไหมนะอุ้ยน้ำก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ลุงไปเถอะลุงเลยน้ำเข้ามาลุงเปิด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 เดี๋ยวน้ำเข้ามาสึนามิเต็มเลย
ไปหาอะไรกินในห้องครัวดีกว่าไป
มีห้องครัวเลยลุงมันคือห้องนอนไม่ใช่เหรอ
มันก็คือห้องครัวหน่อยนะอย่าแรงมากนะ
หมอดูครับหมอดูเอาหมอดูเขาหลับแหละไป
โอ้อะไร
หมอดูรับอะไรไหมครับไม่น่าจะไม่รับแหละ
รับ
เอาหมู
เท้าลุง
หมู
เฮ้ยในนี้มีเนื้อเว้ยมีไก่ด้วยลุงอยากกินเนื้อหมูอะเนื้อวัว
เอาไก่เอาไก่ก็ได้เอาไก่ก็ทันที
ได้ครับ เอาผมทอดกันแล้วนะผมต้มได้ลุง
โอ้
เอายัดเข้าไปยัดเข้าไปเดี๋ยวมันก็โอเว่นให้เองอะนะ
หิวหิว
เฮ้ย ลุงแล้วที่นี่มันคนเต็มเลยทำไมลุง
ไอ้พวกเองอะไอ้หัวโล้นๆอะออกไปให้หมดดิ
โอ้ลุงเราจะโดนตีไม่ได้ลุง <laughs> ไม่นะแซมมี่เราโดนตีนะโอ้ที่นี่ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ทำไมที่นี่มันลำบากจังเลยเราเป็นคนจนเหรอเนี่ยเนอะ นี่เธอเดี๋ยวเราอะนะเดี๋ยวฉันอะนะจะพาไปดูบ้านใต้ดินสุดรักของฉันเองเป็นบ้านใต้ดินแบบว่าที่รวยสุดในโลกอะ พอไหม
จริงเหรอ
ใช่แล้วตามเรามาถ้าเธอแต่งงานเป็นแบบว่าเป็นภรรยาของฉันนะเธอไม่ต้องห่วงเลยนะเอาแล้วใครมาเปิดประตูเนี่ยปิดแป๊บ ถ้าเธอเป็นภรรยาของฉันนะเป็นแฟนของฉันในอนาคตนะตอนนี้เราดูใจกันก่อนถ้าเราเป็นภรรยากันแล้วเราเป็น
อ่า ว่าเลยครับ
แบบ สามีภรรยากันเราจะรวยสุดในโลกดูสิบ้านต้นไม้ของฉันเป็นบ้านใต้ดินเองอะเราที่ให้เกียรติเดี๋ยวเราลงก่อน้
อืม โอ
มาลงมานี่
ให้เกียรติเราลงก่อน
ลงมาเลย ใช่ฮะอันหนึ่งปิดตูด้วยสิโหบอยอันนี้บอยของฉันเองแบบพนักงานต้อนรับชื่อว่าสตีฟ
นี่บอกคะ
เมื่อไหร่นายจะทำไอโฟนเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับคนละคนครับ
อ๋อนั่นสตีฟจ็อบส์ตัวทีผิดคนสตีฟ
อ๋อนั่น
ผมชื่อสมรวยครับผมชื่อสม
เราเข้าฟรีใช่ไหมเข้าฟรีแล้วใช่ไหมบ้านฉันเองอะนะอ่ะสตีฟ
อืม
ฉันให้ทิปนาย เพชรกองหนึ่งเอาไป
อืม
ทิปแล้วกันเนาะนี่ไม่ใช่เงินเดือนหลักนะ
โอ้มันเยอะมากเลยนะเนี่ย
ทิปครับผมเมื่อกี้เงินไม่ใช่เงินเดือนหลักเมื่อกี้ทิปแล้วก็จะมีเป็นคอมของพนักงานต้อนรับเราซื้อให้เขาเองเครื่องนี้ประมาณ80ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เอาติปเหรอ 80 ล้านดอลลาร์
ใช่ตีเงินไทยก็โอ้โหนะเยอะนะแล้วก็มีนกตัวนี้นกขึ้นมา1ล้านพันล้าน1,000
โห
ล้านดอลลาร์
โหอันนี้กรงทองแท้ใช่ไหมเนี่ยคะ
โกงปลอมไปต่อ
อ๋อ
มาเนี่ยอันนี้ บอยตามมาบอยมาบริการเลยด่วน
อันนี้เหยียบได้ไหมคะ
เหยียบได้ครับผมอันนี้นี่ไม่ใช่หมีดำธรรมดา
เหยียบได้เหรอ หมีอะไรคะ
เป็นหมีThe Black Bear แบบหมี
The Boy Bear
The ดำนั่นเองแล้วนี่เป็นทอเจอทัดที่ฉันน่ะนะ
หรือว่าหรือว่าหมีดำ edition นะคะถ้าหมีดำไม่ธรรมดา
นั่นแหละเป็นไงแต่ อย่าลืมนะสังเกตดีๆไหมรู้ไหมทำไม นี่เราอยู่ใต้ดินแต่บ้านเราเป็นเพชรเห็นไหม
จริงค่ะโหเพิ่งสังเกตืเห็นเลยนะเนี่ย
ค อพี่เนี่ยนะสั่งเขาขุดไงขุดตรงนี้หมดเลยแล้วก็กลายเป็นเพชรทั้งหมดเลยจากดินนะครับมาตรงนี้ต่อ
อืม
นี่คนรวยต่อมาตรงนี้นะครับนี่จะเป็นจุดถ่ายหนังที่พี่เนี่ยถ่ายแบบสัมภาษณ์นะครับว่า แบบสัมภาษณ์แบบมันจะมีคนมาสัมภาษณ์พี่บ่อยนะเลยแบบว่าบ้านคุณเนี่ยซื้อมากี่บาทอะไรประมาณนี้นะพี่ก็บอกตลอดนะครับเป็นพันล้านพันล้านดอลลาร์
อันนี้เก็บอะไรเหรอคะเนี่ย
สนุกสนุก อันนี้อ๋อไม่ใช่เตะครับอันนี้ตู้หนังสือครับอันเนี้ย
อ๋อเหรออันนี้ตัวหนังสือเหรอ
ใช่ครับตู้หนังสือใช่ครับแล้วก็จะเป็นเตียงนอนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสนุกนะครับเอาไว้แทงเล่นนะครับไม่มีอะไรทำแล้วก็มีกล่องด้วยที่มีเงินเป็นพันล้าน iPhone ประมาณ80,000 เครื่อง
อ๋อไม่ลบไม่ไปเปิดดีกว่าค่ะที่คือสมบัติของคุณ
โอเคดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะฮะห้องครัวสุดรักตรงนี้เลยนะครับชอบมาทำอาหารกินตรงนี้ชิวๆนะครับใช่แล้ว
อ๋อ ชิวๆ
ใช่ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่สั่งแบบว่าขุดเองตรงนี้เลยเป็นบ่อบาดาล ที่ลึกสุดในโลกนะครับประมาณนี้ตรงนี้เลย
อืม
เป็นบ่อที่รวยสุดในโลกเพราะว่ารวยทั้งบ้านแหละครับไม่มีอะไรแล้วประมาณนี้
คือไปตักน้ำที่ที่ลึกที่สุดในโลกแล้วมาไว้ในนี้เหรอ่คะหรืออะไร
ไม ครับไม่ครับนี่ครับน้ำนี้ครับน้ำก๊อกแล้วก็ต่อสายยางเอาไป
<laughs>
ออกมานี่โอเคบอย ไปเก็บผลไม้ข้างนอกหน่อยเดี๋ยวฉันจะทำอะไรนิดนึงอะนะไปเก็บผักข้างนอกไปเร็ว
เซอร์ yes sir
อย่าเสือตกใจ ไป
ตกใจค่ะ
เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำอย่างมานี่เลยพอไหมแทงนุกมาเดี๋ยวฉันจะลงรูนะแล้วกัน
อ่ะได้
เเฮ้ย สึนามิ ทำไมบอกนายท่าน
เฮ้ยเป็นไงล่ะยังไม่ได้ยิงสรุปเลยมันยังเหมือนเดิมเป๊ะเลย
สึนามิ
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยกำลังแทงสนุกเลย
ท่านอยู่ตรงนี้สึนามิสึนามิ
มีอะไร
สึนามิสึนามิออก
เฮ้ยตีกล้องทำไมล่ะคลิปด้วยอ่ะคลิป action มีอะไร
อะไรอ่ะ
สึนามิสึนามิมานายท่านมาดู
สึนามิอีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ
สึนามิมีจริงเหรอเนี่ย ตอนแรกเห็นในข่าวนะอ้าวแล้วปิดประตูทำไมน่ะขอสิ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหนขอดูหน่อย เฮ้ย สึนามิจริงๆด้วยเฮ้ยไม่ต้องห่วงทุกคน ฉันมีชุดสำรองของฉันเรียบร้อยแล้ว นี่
อะไรหรอ
ในสุดฉันรอวันนี้มาตั้งนานเดี๋ยวฉันจะไปออกดูทัวร์สึนามินะเดี๋ยวฉันมา
แล้วฉันจะเป็นแล้วฉันจะต้องทำยังไงหรอ
อยู่นี่ไว้อยู่กับบอยไปก่อนเอาเงินไปเดี๋ยวฉันมาเดี๋ยวฉันจะไปตะลุยข้างนอกฉันเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วอันนี้คืออุปกรณ์สำหรับคนรวยนะเธอไม่ต้องใส่นะมีปืนก็คือปืนแรกก็จะเป็นปืนเรเซอร์แต่ว่าไม่รู้จะไปยิงใครเหมือนกันแล้วก็จะมีปืนเป็น
โอ้
LMG ก็จะมีเป็นดาบเอเบอร์ที่ฉันสั่งทำมาเป็นพันๆล้านดอลลาร์ แล้วก็จะมีเป็น
โอ้
PW ก็คือเป็นปืนที่สามารถแบบนี่ครับเห็นไหมปืนสามารถแบบเป็นกระสุนที่สามารถลอยบนอากาศได้โคตรดีเหมือนกันเดี๋ยวฉันมาแล้วกันนะฉันจะไปตุลุยข้างนอกด้วยเดี๋ยวฉันมาสักครู่แล้วกันเฮ้ยไป
กลับมาดีนะ
แน่นอนไม่ต้องห่วงบอยเปิดประตูหน่อยบอย
ครับ
ทุบยังบอยทุบยัง โอเคสวยงามบอยเดี๋ยวฉันมาบอยเฮ้ยโห
ดูแล้วครับ
มุมโอ้ยอ๋อลืมไปเราใส่หน้ากากดำน้ำโอเคเป็นหนึ่งบอยสักครู่เดี๋ยวเรามาบอยอุดเอาบอยอุดเฉยเลยเดี๋ยวฉันมาฉันไปว่ายน้ำเล่นก่อน
ครับ
อุ้ย ดีนะที่เรามีชุดดำน้ำอ่ะแต่ทำไมไม่รู้สึกมันไม่กันออกซิเจนเลยวะอ๋อลืมใส่ออกซิเจนเหรอไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย สึนามิมันก็ไม่ได้แย่นะเนี่ยโอ้โห สึนามิก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยแต่บ้านเราก็นะรวยเกินนะครับน้องๆเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนซิสึนามิเป็นไงอ่ะ เดี๋ยวอนาคตนะจะสั่งเรือดำน้ำมาแล้วว่ายสึนามิเล่นละกันถ้าสึนามิจะท่วมขนาดนี้ทั้งโลกอะนะเฮ้ยขึ้นก่อนละกันเฮ้ย สึนามิมันก็สูงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ดูบ้านแล้วสิกลายเป็นต้นไม้ทองโอ้โหจมน้ำบอยเปิดตูบอยจะเข้าบ้านบอย อยู่ไหน
อยู่นี่
โอเคบอยเรามาแล้วโอเคไปทัวร์สึนามิมานะก็ไม่ได้แย่นะสึนามิอ่ะน่าสนใจเฮ้ยเธอ สนใจไปทัวร์สึนามิอ่ะไปทัวร์สึนามิเล่นไปเอาไปหมดเลยไป นี่เอาปืนไปด้วยกันระวังตัวเองอ่ะไปทัวร์สึนามิเล่นไปข้างบนอ่ะน่าสนใจ
ฮะ
นี่ใส่ชุดเลยเหรอไปเร็วไปทัวร์สึนามิ
ไปเหรอ
ไปเลย บอยเราอยู่2 ต่อ 2แล้วบอยเรามาทำอะไร something กันไหม ไปเร็วบอยมาเร็วบอยมาเร็ว เราอยู่2 คนแล้วบอยทางสะดวก <laughs> โอเคครับคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับมาผมก็ขอแนะนำอะไรนิดนึงครับตอนนี้ผม live stream ทุกวันที่แอป Nono Live นะฮะอย่าลืมมาติดตามกันนะครับปกติเนี่ยจะไลฟ์ทุกวัน6โมงเย็นนะครับแต่อันนี้ขึ้น5โมงก็ไม่เป็นไรนะฮะไลฟ์ทุกเกมนะครับ Free Fire Minecraft LL GTA นู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะครับลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ